สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบัวพิมพิชชานะคะสวยๆง่ายๆเลยค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ค่ะ ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรนะคะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ เส้นที่1ค่ะจับมานะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1นะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่3ขึ้นมา แบบนี้ค่ะ รวบให้กระชับมาแบบนี้นะ เอาเส้นที่1ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมาค่ะเส้นที่3พับเฉียงมา เส้นที่4พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้นะ เอามือนี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้นะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดไปในรูที่1เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดในรูที่1นะคะ ทะลุรูที่3ไป นะคะ รวบให้กระชับเข้ามาแบบนี้นะ รวบริบบิ้นเข้ามาให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ พาดข้าม3เส้นไปนะ จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นมานะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เราจะเอาเส้นนี้นะจับพาดมานะคะ สอดเข้ามาในรูนี้ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมานะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3มานะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวใส่เหรียญทีหลังนะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้เลยนะ ทุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็ลอดสอดลอด3เส้นกลับไป สอดลอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ สอดกลับไปตามแนวริบบิ้นเลย สอดลอดไปเลยค่ะ นี่นะคะ นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะพลิกกลับมาด้านนี้นะเราก็จะจับเส้นนี้นะคะบิดม้วนมาแบบนี้นะ บิดมาแบบนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้ นี่ค่ะดึงออกมาแบบนี้ จับนะคะบิดม้วนมาแล้วก็สอดเข้าไป แบบนี้เลยนะ จับบิดมาแล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะไม่ยากเลยนะคะสอดไปเรื่อยๆเลยนะ สอดมาแบบนี้ จับแล้วก็สอดมาค่ะ ทุกเส้นเลยนะคะบิดแล้วก็สอดมาแบบนี้ทุกเส้นเลย นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้แบบนี้นะแล้วก็จะดึงเข้ามา นี่นะคะได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะพลิกกลับมาด้านนี้สอดเก็บค่ะสอดลอด3เส้นไปเก็บนะคะ สอดลอดเข้าไปเก็บแบบนี้เลย นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะปลายริบบิ้นตรงนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลย นะคะ แล้วนะ ต่อมานะคะเราจะเอาริบบิ้นนะคะความยาว35เซนติเมตรที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ นี่นะ ค่ะ ได้แบบนี้นะเราก็จะเอาริบบิ้นนะความยาว35เซนติเมตรนะคะที่เราตัดเตรียมไว้เราก็เอามาสอดเข้ามาแบบนี้ สอดลอดมาตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ สอดลอดตามแนวริบบิ้นเข้ามาเลยนะแบบนี้ค่ะ นะคะสอดมาแบบนี้นะ พอแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ เราจะเอาเส้นนี้นะคะเอาเส้นนี้นะพับลงมาแบบนี้ นี่นะคะพับลงมาแบบนี้เลย แล้วเราก็คล้องเข้าไปในเส้นนี้นะคะนี่นะ เส้นด้านหน้านี้ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็สอดคล้องเข้าไปในเส้นนี้ ดึงลงมานะคะดึงลงมาแบบนี้นะ จับบิดมานะคะแล้วก็คล้องเข้าไปนี้ค่ะแล้วก็กดไว้นะคะกดไว้แบบนี้ก่อนนะ เส้นถัดมาค่ะจับบิดโค้งลงมา สอดเข้าไปในรูนี้ นี่ค่ะแล้วก็ดึงลงมา แบบนี้เลย นี่เลยนะ จับนะคะบิดโค้งมานะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้ จับบิดมา แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะแล้วก็ดึงไว้นะคะดึงไว้ก่อนนะ ดึงไว้ก่อนนะคะ เราก็สอดไปแบบนี้นะทุกเส้นเลยนะคะ จับสอดเข้าไปแบบนี้ทุกเส้นเลย นี่ค่ะ นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะจับไว้นะจับไว้ก่อนนะเปิดเส้นไว้นี้ไว้นะคะ เราอย่าให้หลุดนะเราจะดึงมานะคะ เราจะค่อยๆดึงมาทีละเส้นนะคะ นี่นะดึงลงมาทีละเส้นแบบนี้นะพับขึ้นด้านบนนะคะบิดม้วนลงมาโค้งลงมาแบบนี้ นี่นะเดี๋ยวเราค่อยๆดึงนะคะมันก็จะอยู่เองนะ เส้นถัดมานะคะ จับบิดมาแบบนี้ นะ จับขึ้นด้านบนค่ะม้วนลงมา นี่ค่ะ จับมาแบบนี้นะทุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็ม้วนลงมาแบบนี้ เส้นสุดท้ายนะคะดึงลงมานะจับม้วนขึ้นมา แล้วก็สอดลงมาแบบนี้ค่ะ นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็จะค่อยๆดึงไล่มา ดันนะคะเราดูกลีบนะกลีบไหนที่มันยังหลวมอยู่นะคะเราก็ดันลงนะคะดันลงแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ ดันกลีบลงมาค่ะแล้วก็ดึงดัดได้นะคะ ดึงแล้วก็ดัดลงมาแบบนี้ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะ นี่นะก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ เราก็จับแต่งให้สวยงามดีๆนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะสอดกลับขึ้นด้านบนนะพับขึ้นไปนะคะแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นด้านบนค่ะ นะคะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ เราจะพับมาด้านนี้นะคะพับลงมานะคะบิดม้วนมานะ เราจะข้ามเส้นนี้นะคะบิดม้วนมาแบบนี้ เราจะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดเส้นนี้นะคะ นะ บิดม้วนมา ข้ามหนึ่งเส้นนะคะแล้วก็มาสอดเข้ารูนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะพับมาเรื่อยๆเลยนะพับมา บิดม้วนมาค่ะ แล้วก็สอดลงมา ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ พับมานะ บิดม้วนมาค่ะ แล้วก็สอดลงไป นี่นะคะ พับมานะ พับมาด้านนี้นะคะ ก็บิดม้วนมา สอดเข้าไป เนี่ยค่ะเส้นสุดท้ายนะพับมานะคะบิดม้วนมา สอดเข้าไปด้านนี้ค่ะสอดลงไปในนี้นะคะแล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่างนี้ค่ะ นะคะแล้วก็ดึงลงมา เราก็ไล่ดึงลงไปทีละเส้นนะคะไล่ดึงทีละเส้นลงไปนะ นี่ค่ะไล่ดันลงไปทีละเส้นนะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะกลีบแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พับกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็พับกลับมาด้านนี้นะพับมาด้านนี้นะคะบิดม้วนมา นี่ค่ะทำเป็นกลีบบัวอีกกลีบหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้ข้ามนะคะแล้วก็สอด ในรูถัดมานี้ได้เลยนี่นะคะแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้พับมา บิดม้วนมาค่ะแล้วก็สอดลงไป นี่นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะเราก็จะดึงลงมานะคะดึงกลีบลงมานะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะพอได้แบบนี้เราก็พับนะคะสอดกลับขึ้นไปเก็บนะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปเก็บด้านบนนะคะแบบนี้ ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยค่ะพับแล้วก็สอดกลับขึ้นไป นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งได้เลย นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกบัวพิมพิชชานะคะ สวยๆง่ายๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ